หงุดหงิดแล้ว หงุดหงิดแล้ว เอา แม่ไม่ให้กิน โอ้ แม่ไม่ให้กิน เอา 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 ฟาดงวงฟาดงาแล้ววันนี้ โมโห แม่ไม่ให้กิน เอ้ย แม่ไม่ให้กินเหรอลูก <laughs> แกล้งสักหน่อยสิ ทำไมเห็นหน้าไม่ได้ขออย่างเดียวเลย รู้เปล่าว่ามันมีงงไม่มีงานกันเนี่ย ฮะ หนูจะกินอย่างเดียวเลย <laughs> น้องแพรก็เห็นหน้าไม่ได้เลย ขออย่างเดียวเลยน้องแพร โอ้ย ลูกชายฉันหิวแล้ว ขอแม่ไม่ให้กิน แกล้งซะเลย อ่ะ หนูก็แกล้งแม่ แม่ก็แกล้งหนูเหมือนกันละ อ่ะ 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 หิว หิวแล้วแม่เอ้ย โอ้ย ฟาดงวงฟาดงาแล้วแม่เอ้ย หิวแรง เออ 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 หิวค่ะ หิว หิว ขอไม่ได้กิน หงุดหงิด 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 <laughs> ไอ้เจ้าโชค ขอแม่ไม่ได้กิน หาเรื่องซะแล้ว แม่นี่เนาะ อ่ะ คราวนี้อย่าแกล้งนะ รู้เปล่า อ่ะ หวัดดีสวยๆ ก่อนลูก ขาด้วย ขา ขายังไม่สวยเลย เออ อ่ะ ได้กินแล้วคันเนี้ย สบายใจแล้ว โชคกินก่อน น้องโชคมันชอบแกล้งเนี่ย ได้กินแล้วสบายใจ ตอนนี้โชคได้กินแล้วไม่สน เอาวารี วารีว่าไง วารีมีเสียงกับเขาไหม วารีมีเสียงไหมวารี หืม ย้อนแสงนิดนึง วารี วารีไม่ต้องกินหรอกเนาะ ตัวใหญ่แล้วว่ะ วารีก็หิวเหมือนกัน อ่ะ วารีเอ้ย อันนี้แม่คำแก้วนะคะ แม่คำแก้วตัวจ่อยของเรา ว่ายังไงแม่แก้วจ๋า อยากกินสับปะรดเหรอ ทำไงจะได้กินล่ะตัวเอง เดี๋ยวหาสับปะรดให้กินนะ แหม ไม่ต้องเลย จับหน่อยก็ไม่ได้ เป็นไรหงุดหงิดยังไม่ได้กิน แม่คำแก้ว ไอ้เจ้าโชค ได้กินแล้วก็นิ่งเชียว ไม่แกล้งแม่แล้ว หญ้านะคะ ไป อ่ะ ขอหางหน่อยมา ให้แม่หางหน่อยแล้วลูกมา เออ <laughs> ขอหางหน่อย มาทีไรก็ให้จับหางทุกทีเลยเนี่ย ตัวเองไม่หวงเลยนะเนี่ย เอามาอีกทีหนึ่งสิ มาหางอีกทีหนึ่ง มาลี มา ขอจับหน่อย ไปหาน้องแพรละ งอนละ <laughs> โอ้โห เอามา เอาหางมาให้แม่ด้วย น้องแพรขอกิน ไปหาน้องแพรก่อน เอ้ย อี เสียงนี่ขอจริงๆ นะเธอ ตัวกลมหมดแล้วลูก เขาเป็นช้างที่ขี้ขอมากนะคะ ตัวนี้ เห็นคนเดินผ่านไม่ได้ จะขอ น่ะ แล้วตัวเขาก็กลมเหมือนกับหมูเลย ไม่เหมือนช้างแล้ว ตอนนี้เหมือนหมูแล้วเนี่ย เออ อ่ะ แม่เอาสับปะรดให้ สับปะรด สับปะรด กินสับปะรดก่อน กินสับปะรดก่อนนะคะ อ่ะ แพรจ๋า สวยๆ ก่อน เร็ว เอ้ย อ่ะ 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 หมดแล้วตัวเอง อ่ะ ขออีกอะ อะขอ เอ้นี่ขี้ขอจริงนะโชค นายแกล้งแม่แล้วพอไม่ให้อ่ะพอไม่ให้อ่ะอ่ะพอขอไม่ได้อ่ะอ่ะ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปน่ารักน่ารักจากช่องพังแม่คำแก้วด้วยนะคะ